ตรงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์เมื่อวานนี้มีคำสั่งจากทางกองทัพภาคที่2นะคะสั่งปิด ชายแดนตรงบริเวณนั้นจะว่าสั่งปิดก็ไม่เชิงแต่ว่าเป็นการยกระดับในการเปิดปิดด่านพรมแดนแล้วก็วางมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างเช่นคนผ่านเข้าออกไม่เกินพื้นที่ที่กำหนดไว้สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆสามารถผ่านแดนได้เท่าที่จำเป็นยานพาหนะสามารถผ่านได้ตามระเบียบการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมให้เป็นไปตามระเบียบและหลักสากลมีจุดหนึ่งค่ะที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูก็คือตรงบริเวณจังหวัดศรีสะเกษอำเภอภูสิงห์ตรงช่องสงามตำบลไพรพัฒนานะคะตรงนั้นก็มีการปรับตามมาตรการของกองทัพภาคที่2ที่ออกมาเช่นเดียวกันค่ะพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าตลาดเงียบมากเลยเช้านี้ อย่างคุณสมเกียรติบอกว่าปกตินะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์บริเวณตรงด่านชายแดนเนี่ย มันจะคึกคักมากเพราะว่าบริเวณใกล้เคียงมันจะมีตลาดคนก็จะซื้อของข้ามไปข้ามมาคุณสมเกียรติบอกว่าเมื่อวานนะไม่ได้ตามข่าวเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
มัวแต่ไปรับของเตรียมจะเอามาขายสุดสัปดาห์นี้พอมาถึงเอาเงียบเลย ประตูรั้วก็ปิดเอาไว้เพิ่งทราบคำสั่งจากกองทัพว่าตรงนี้เขายกระดับมาตรการเรื่องการผ่านแดนแล้วผลที่ตามมาคือของเหลือบานเลย
โอ้โหแล้วขายใครล่ะทีนี้
ผมก็ไม่รู้จะไปขายใครแล้วอ่ะจะต้องเอารถกลับไปเล่ขายตามหมู่บ้านต่างๆของอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะขายหมดหรือเปล่าถ้าขายไม่หมดก็เดือดร้อนเหมือนกันใจนะไม่อยากให้ปิดด่านเลยเพราะว่าต้องทำมาหากินมันมีค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพอยากฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่อยๆพูดค่อยๆจาไม่ได้อยากให้ปิดด่านไม่ได้อยากให้รบอยากให้แก้ปัญหาแบบถอยกันคนละก้าวได้ไหมทุกอย่างจะได้เคลียร์ได้ด้วยดี
แต่ก่อนเคยหากินแต่แถวนี้มันได้เงินเยอะใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ปิดมางี้ก็ไม่รู้จะทำไง ผลกระทบก็เยอะเหมือนกันครับผม
ในใจของเราตัวนี้อยากให้ปิดด่านไหม
มันไม่อยากให้ปิดหรอกครับวันนี้เพราะผมหากินแถวนี้นะบ้านก็อยู่แถวนี้เอง แต่ก่อน
ชาวบ้านเองเขาก็เดือดร้อนนะคะโดยเฉพาะตรงบริเวณพื้นที่ของกองทัพภาคที่2ก็จะเป็นช่วงอีสานล่างเนาะ
ครับ
ก็คือศรีสะเกษสุรินทร์อุบลราชธานีประมาณนั้นโซนตรงนั้น
ติดกันเลยเนาะ คุณผู้ชมวันนี้มีคนบินด่วนไปนะครับลงพื้นที่เพื่อเป็นการให้กำลังใจแล้วก็วางแนวทางในการช่วยเหลือ 11:30 นที่ผ่านมาครับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ไปนะครับที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีที่มาในครั้งนี้คือมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจชาวบ้านในพื้นที่วางแนวทางการช่วยเหลือถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาก็จะมีวิธีการคุยกันต่อไป ซึ่งระหว่างการลงพื้นที่คุณอนุทินก็ได้มีการพูดคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดหลายจังหวัดด้วย เพื่อวางแนวทางการช่วยเหลือ จุดแรกเนี่ยไปที่ศูนย์พัฒนาเขตพื้นที่ชายแดนนะครับ ก็มีการเข้าไปมอบสิ่งของให้กับทหาร แนวหน้าชรบกองอาสารักษาดินแดน แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ คุณอนุทินได้ขึ้นเวทีนะครับ ยืนยันว่าสถานการณ์ตอนนี้สถานการณ์การเมืองนะก็ร้อนแรงเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะร้อนแรงแค่ไหนแต่ก็จะทิ้งทุกอย่างไว้ท้ายที่สุด เพราะตอนนี้ทุกฝ่ายต้องร่วมกัน พร้อมประกาศกร้าวด้วยนะครับว่าจะไม่ยอมให้ใครมารุกรานประเทศไทย แม้แต่ตารางนิ้วเดียว
นี้ถือว่าเรื่องการเมืองเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้อง เรื่องทุกข์เรื่องสุขของพ่อแม่พี่น้องเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วเรารวมกำลังใจของเรานะครับ ส่งไปยังพี่น้อง ทหารหาญของเรานะครับ ที่คอยตรึงกำลังอยู่ตามแนวชายแดนนะครับ ที่ รับรองว่าจะไม่ให้ใครรุกรานเข้ามา แม้แต่อย่าว่าตารางเมตรเดียวเลยนะ หรือว่านิ้วเดียวเลยนะครับ มิลเดียวก็เข้ามาไม่ได้ครับนะครับ ผมเชื่อมั่น ในเจตนารมณ์ สมาชิก
นี่ครับเป็นการบอกว่าเราจะดูแลปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
คุณอนุทินก็ลงพื้นที่ไปดูหลุมหลบภัยด้วย พร้อมกับดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพราะหลายคนเขาก็กังวลเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวต้องติดตามเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็จับตาวันที่ 14 ที่จะถึงนี้จะมีการพูดคุยทวิภาคีก็คือคุยกัน 2 ประเทศการประชุม JBC ว่าผลการเจรจาจะเป็นอย่างไรหลังกัมพูชาจะเอาเรื่องพื้นที่ข้อพิพาทดันไปสู่ศาลโลกให้เข้ามาเป็นตัวกลางในการตัดสิน